ชื่อจารุพงษ์รัตนบุรี ตอนนี้ทำอาชีพแพ็คสินค้าลงลังลงกล่องนะครับ โรคภูมิแพ้ครับผม ก็มันจะมีอาการแบบว่า คัดจมูกไอจามเหมือน เพื่อนหรือคนข้างบ้านบอกว่า จามอะไรวะจามเหมือนหมูอ่ะทีนี้คิดว่าไปหาหมอดีกว่า พอไปหาหมอหมอก็ให้ยาพ่นมาก็ต้องใช้ยาพ่น อาการมันก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่าพอหมดยาพ่นมันก็ยังเป็นยังจามยังอะไรอยู่ก็คือส่งผลกระทบกับตัวเองก็คือทำให้ทำอาชีพทำการงานได้ ติดขัดได้ช้า ไม่ปะติดปะต่อ เงินที่ได้มาในแต่ละเดือนก็หมดไปกับค่ายาค่าอะไรอย่างนี้ครับส่วนคนรอบข้างก็กลัวเขาจะติดหวัด ติดอะไรจากผม เลยคิดไป มองไกลไปถึงกลัวจะเป็นวัณโรคในวันข้างหน้าก็มีคนข้างบ้านแนะนำเพราะว่าคนข้างบ้านเขาเป็นโรคหอบ เขาบอกว่าเขาหอบเดินขึ้นบันไดอะไรไม่ค่อยได้เขาก็แนะนำให้ผม กินลองกินดู รสชาติโพชงที่ได้กินไปแล้ว เหมือนกินน้ำผลไม้ทั่วๆไปครับไม่มีอาการฝาด ขมไม่มีเลยครับผมก็ลองกินได้ประมาณ 3-4 สัปดาห์แตกต่างจากสมุนไพรของบางตัวก็คือเหมือนสมุนไพรบางตัวมันจะรักษาเฉพาะโรคแต่อันนี้ มันเหมือนว่ากินแล้วมันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าดีขึ้นครับไม่มี จามเหมือนหมูที่คนอื่นเขา พูดคนอื่นเขาว่าเนี่ยไม่มีเลยครับ